แต่เรื่องของพรบสุราก้าวหน้ามันเป็นเรื่องของความเท่าเทียมไง ก็แน่นอนครับว่าหลายคนมากกว่าคนที่ทำเหล้าทำเบียร์จะได้ประโยชน์แต่คือผมว่าประโยชน์เดียวที่ทุกคนเถียงไม่ได้เนี่ย นอกจากการเกิด ธุรกิจใหม่ๆเนี่ยก็คือสุดท้ายมันสร้างความเท่าเทียมในการทำธุรกิจให้ทุกคนนะซึ่งมันไม่มีใครมาถกเถียงได้อยู่แล้วว่าความเท่าเทียมมันคืออะไรมันก็ความเท่าเทียมมันเป็นสัจจะ ของของโลกสมัยใหม่ไปแล้ว สามปีเนี่ยเราก็จะเห็นผู้เล่นที่สามารถไประดับโลกได้ที่สามารถมีเบียร์หรือไม่เกิน ยี่สิบ ปีเหล้าไทยก็น่าจะมีเป็นฟุตพรินท์อยู่ในระดับวิสกี้ที่สู้กับญี่ปุ่นหรือว่าสกอตแลนด์ได้เลย ผมว่าอันนี้คือจุดสำคัญที่ถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้เราก็เสียต้นทุนไปเรื่อยเขาถึงกลัวมากๆที่มันจะเกิดขึ้นเพราะเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ถ้ามันผ่านได้ สุราก้าวหน้าจริงหลายคนก็มองว่าเอ้ยปลดล็อกคนทำเหล้าทำเบียร์ได้ใช่ไหมครับแต่คือผมว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่มากกว่านั้นแหละคือมันเป็นสั่นสะเทือนโครงสร้างทางสังคมนักการเมืองเนี่ยก็ถูกอุ้มชูโดยนายทุนซึ่งในทางกลับกันก็ตอบแทนนายทุนโดยการไปออกนโยบายเพื่อเอื้อนายทุนเนี่ยผมไม่มีหน้าที่ที่ทำให้เขาจนลงอยู่แล้วครับแล้วผมก็ไม่อยากให้ใครจนลงแล้วผมก็ไม่เกลียดเจ้าสัวหรือคนรวยด้วยซ้ำแต่การรวยที่ไม่มี competitive หรือไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นได้สู้เลยเนี่ยคุณภูมิใจเหรอที่คุณเป็นคนรวยอะแล้วคุณเองเนี่ยพอมีอำนาจเงินพอมีสถานะทางสังคมคุณให้อะไรกับสู่สังคมบ้างนอกจากการบริจาคแล้วเป็นนักบุญคือผมก็ต้องถามว่าทุกคนอยากอยู่ในประเทศอย่างนี้ไหมอะผมไม่เห็นโอกาสตรงนั้นเลยนับตั้งแต่วันที่ผมโดนจับผมก็เลยมาทำนี้เพราะผมอยากเปิดโอกาสให้ตัวผมเองแล้วก็ทุกคน ผมว่าเบียร์ก็เป็นเครื่องดื่มที่ทำให้ผมรู้จักใครหลายคนเยอะขึ้นแล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่ผมชอบแล้วก็ยิ่งคราฟต์เบียร์เนี่ยมันก็มีความหลากหลายมาก มันเหมือนการเดินทางไปทั่วโลกนั่นแหละครับที่เราไปที่ใหม่ๆเรื่อยๆคือผมเลยรู้สึกว่าผมอะได้ experience ได้ประสบการณ์อะไรเยอะมาก จากความนอกลู่นอกทางของผมนั่นแหละถ้าจะพูดเป็นภาษาผู้ใหญ่ conservative แต่ไอ้พวกการนอกลู่นอกทางหรือข้างเคียงพวกนี้มันก็สอนให้ผมเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นถ้าเราไปทางนั้นถ้าเราก้าวข้ามความผิดพลาดไม่ได้มันคือความล้มเหลวแต่ถ้าเราก้าวไปได้เนี่ยมันคือบทเรียน ส่วนเบียร์ผมเองเนี่ยอย่าไปกินครับเบียร์ไม่ดีเบียร์เท่าพิภพไม่ดีอย่ากิน
กินลงหรือเปล่า
เบียร์ห่วยอันนี้ไม่ใช่การโฆษณาครับเพราะผมด่าเบียร์ตัวเองอยู่ฟ้องดิฟ้องดิฟ้องดิกูสู้สามศาลไอ้เหี้ย คือความพ่ายแพ้เนี่ยมันก็เป็นตามตัวเลขเฉยๆ คือในในสภาเนี่ยมันผมว่ามันมีมันเป็นสงครามแหละ war มันมีหลาย battle มันมีหลายสสมรภูมิ ตามหลักการแล้วเนี่ยโหดูจากชัยภูมิเวลารบเนี่ยเราต้องแพ้อยู่แล้วอ่ะแต่ในสมรภูมิอื่นทั้งหมดเลยเนี่ยเราชนะหมดเลยสังคมประชาชน คือผมว่ามันได้เราชนะในสมรภูมิทางความคิดตรงนี้ไปหมดแล้ว ถึงแม้ไม่โหวตเห็นด้วยกับผมก็เห็นด้วยกับไอเดียผมอยู่ดีผมถึงบอกแล้วว่าผมชนะทางความคิดไปแล้วประเทศไทยตอนนี้นอกจากจะกึ่งประชาธิปไตยแล้วเราไม่ได้อยู่ในโลกของทุนนิยมเลย เราอยู่ในสภาพเศรษฐกิจแบบโอลิการคีอ่ะ คือเป็นแบบคณาธิปไตยที่แบบมีแต่คนที่อยู่รอบๆผู้มีอำนาจมีโอกาสแสวงหาความมั่งคั่งให้กับตัวเองและครอบครัว เท่านั้นเองเหรอ ถ้ามีกฎกระทรวงแก้ได้ก็แก้ ก็ก็ถือว่าเป็นปฏิบัติได้ไวก้าวไกลเป็นรัฐบาลเจ็ดวันมันก็แก้ได้แล้วอะ ก็ถ้าเป็นรัฐบาลก็ปึ้งเลยเจ็ดวัน